มาพี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมาเบิ่งแมวน้อยฝาแฝดครับพี่น้อง เคยเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ โอ้ย ขี้หูก็บ่แกะ เออ บักโลน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่คือแมวฝาแฝดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ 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 ตัวซ้ายมือก็ชื่อโลนเด้อพี่น้องเด้อ บักโลน นี่ชื่อบักโลน นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ชื่ออิหยังก่อเตี้ย
เอิ้งหลง
เอิ้นหลง เอิ้นหลงว่าซั่น ลูกสาวตั้งชื่อให้เอิ้นหลง มีขี้หูเต็มอยู่เว้ย ขออนุญาตไลฟ์แบบเต็มนาทีเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่งเด้อ ความน่ารักของแมวน้อย แมวฝาแฝด แมวฝาแฝด เป็นแมวคันเขียว อยากหยิกมัน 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 นี่พวกนี้ขี้ดื้อเด้อ พวกนี้เด้อ พวกโหนเด้อ เด้อ
นี่ขี้อ้อน นี่ขี้ดื้อ
นี่ขี้ดื้อ นี่ขี้อ้อน นี่ ตัวไหนเอาแต่ใจลูก ตัวไหน
ตัวที่เอาแต่ใจที่สุดหนูว่าโล้น
นี่พวกนี้เอาแต่ใจนี่ นี่ มีเถียงผมพี่น้องนะ ขอบคุณการติดตามรับชมพี่น้อง สวัสดีครับ